สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย มาเจอกันในวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้ แต่ข่าวของมิ้งไม่มีกักครึ่งครึ่งๆกลางๆแน่นอน จัดไปเลยกับประเด็นร้อนของพี่หมากปริญค่ะ
ดูเหมือนว่าประเด็นเก่าจะกลับมาคุอีกครั้งหลังมีไอจีปริศนาชื่อคล้ายไอจีของแม่นางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดาโพสต์ข้อความต่อว่าแฟนคลับหนุ่มหมากปริญด้วยถ้อยคำหยาบคายซึ่งตัวสาวมิ้นเองก็ยังให้คำตอบที่คลุมเครือ งานนี้เจอตัวคู่กรณีเก่าหนุ่มหมากเลยได้เผยว่าเห็นข้อความแล้วแต่ไม่ขอออกความคิดเห็นใดๆ
ก็เอาจริงๆแล้ว ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผมเพราะว่ามันก็ จริงๆแล้วสำหรับผมอะผมบอกไปหลายทีแล้วว่าเรื่องของผมเนี่ยสำหรับตัวผมมันจบไปตั้งนานแล้วนะครับก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ถ้ามันมีข่าวนี้ออกมา ก็ผมว่าผมไม่รู้จะตอบอะไรจริงๆผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องจริงๆถ้า <laughs> ถ้ามันจริงก็ไม่เป็นไรถ้าไม่จริงก็ไม่เป็นไรเพราะว่า สำหรับผมน่ะมันไม่ได้ติดอะไรแล้วจริงๆนะครับให้ตายเถอะ
กลายเป็นประเด็นให้ชวนสงสัยน่าสืบอีกแล้วเมื่อนักปั้นชื่อดังอุวิริยะโพสต์ข้อความแฉพฤติกรรมดารานางเอกอักษรย่อววจ้างมางานอีเวนต์นัด standby บ่ายสองโมงแต่ว่ามาสี่โมงเพราะว่ารับงานอีเวนต์อีกงานหนึ่งไว้แถมไม่มีการขอโทษใดๆอุ้มแม่ตัวย่อววงี้หลายคนก็เลยพุ่งตรงไปที่สาววาวาเต็มๆ
ก็จริงๆมันไม่มีอะค่ะเรื่องผ่านไปแล้วแล้วก็มันเราก็ไม่อยากพูดถึงต่อค่ะเพราะว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วแล้วก็เพราะว่าคนเราก็ต้องเดินก้าวไปข้างหน้าก็รู้สึกว่าพูดไปมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมันเป็นเรื่องของอดีตอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่า อยากให้มันผ่านไป
ส่วนหนุ่มฮิปฮอปเดย์ไทเทเนียมสละโสดไปเมื่อปีก่อนพอมาปีนี้กลับมีปัญหาหนักกับภรรยาสาวเดียเกษรินซะงั้นเมื่อสาวเดียได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแฉพฤติกรรมว่าหนุ่มเดย์ได้นอกใจตนเองแต่ที่จี๊ดแสบทรวงกว่านั้นก็คงจะเป็นการทวงค่าสินสอดร่วมครึ่งล้านที่ฝ่ายหญิงเป็นคนออกพอเมื่อวานนี้ได้เจอกองทัพสื่อตามไปสอบถามถึงข้อเท็จจริงเรื่องนี้จากปากหนุ่มเดย์เองที่มาถ่ายแบบพร้อมของเพื่อนเจ้าตัวก็ปิดปากเงียบไม่ขอตอบอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรและดูท่าทางว่าจะปล่อยให้เรื่องนี้เงียบไปเองตามกาลเวลาชัวร์ ส่วนข่าวนี้จัดให้แฟนคลับหนุ่มมาริโอโดยเฉพาะกับข่าวอัปเดตเรื่องงานแดนมังกรของหนุ่มโอที่ตอนนี้พูดเลยว่าอาจจะมีสะดุดเพราะเรื่องคิวไม่ลงล็อก
อ๋อละครที่จีนก็ยังคุยกับทางผู้ใหญ่อยู่ครับก็ยังยังยังหาคิวลงอยู่ว่าน่าจะเป็นปีหน้าครับ
ไม่ได้เล่นแน่นอนแล้ว
เอ่อยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นพระเอกที่หลายคนชมว่าน่ารักมีสัมมาคารวะเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยนสำหรับหนุ่มบอยปกรณ์ล่าสุดก็มีหมอดูทักว่าหนุ่มบอยจะรุ่งโดดเด่นในวงการแสดงถึงขั้นได้เป็นผู้จัดละครซะด้วยหันแน่
สาธุครับผม <laughs> ก็
ยังไงยังไง
ก็ก็สำหรับงานด้านผู้จัดเนี่ยก็ก็เรียกว่าเป็นงานที่ ถามว่าสนใจไหมก็มีอยู่ในหัวเหมือนกันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแต่ว่า ด้วยวัยตอนนี้คงยังยังไม่พร้อมนะครับ
firm ให้เลยว่าช่วงหน้ามีแต่ข่าวเป๊ะๆอะ
ร่วมกระจายข่าวโดย น้ำผลไม้ผสมเนื้อส้มตราดีโดเพาชี
บอกเลยค่ะว่าช่วงเนี้ยดูแล้วแสบตาสุดๆ ก็พี่แอนทองประสม ใส่เครื่องเพชรยกชุดตั้ง สองร้อย ล้าน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมดาวกระจายค่ะวันนี้น้องแองจี้เซ็กซี่สตาร์จะมาแอบดูดาราสาวคนหนึ่งค่ะเขาแต่งตัวเวอร์วังอลังการเพชรนี่คือขนมาทั้งประเทศเลยค่ะส่วนจะเป็นใครข้างในเลยค่ะ
มาเต็มจัดหนักทั้งตัวทำเอาเหยี่ยวข่าวแองจี้เซ็กซี่สตาร์มองไปเลยนะคะ ก็แหมสาวเกรซกาญจน์เกล้าลงทุนนั่งตัวตรงหลังแข็งกว่า หก ชั่วโมง paint ตัวด้วยโทนสีฟ้าพร้อมเพชรแวววับกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เม็ดกับผลงานของศิลปินแชมป์โลก body paint ชาวออสเตรีย เบียกิโมทิวแต่ความอลังการยังไม่หมดเพียงเท่านั้น งานนี้ยังต้องตะลึงกับเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างสาวแอนทองประสม ที่มากับชุดเครื่องประดับมณีนพเก้าพูดเลยว่ารู้ราคาแล้วจะหนาว
ทางล่างนี่มีทั้งเพชรแล้วก็อัญมณีประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นค่ะก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท ถ้าเป็นกะรัตก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กะรัตค่ะ
พี่เคยใส่อะไรเยอะขนาดนี้ไหมครับ
อืมอืมอันนี้ใหญ่สุดแล้วค่ะ
แต่ถามพี่เอเคยซื้อให้แบบเยอะขนาดนี้ไหมคะ
โอ้โห แอนแต่งงานไปนานแล้วนะคะถ้าเกิด <laughs> ให้แอนขนาดนี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคงรักกันอย่างบ้าคลั่งจริงๆ
เกรซบ้างครับเป็นไงบ้าง
ต้องเรียกว่าไม่ใช่ชุดนะคะ อันนี้เป็น body paint ทั้งตัวเลย มองไกลๆอาจจะเหมือนชุดนี้ค่ะ แต่ว่าก็เป็นเสื้อเกาะอก สังเกตที่หัวนะคะ ขอให้ซูมฟรุ้งฟริ้งไหมคะ หนักมากนะคะ
ของเกรซหนักศีรษะของพี่แอนน่าจะหนักตรงช่วงคอ
อ๋อค่ะ
ถ้าเก๊เป็นพี่แอนเก๊คงหนักใจอะค่ะ
แต่นี่คงลำบาก
เก๊เป็นพี่แอนเก๊คงหนักใจมาก สองร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน
เดินไปนี่คือใครอย่ามาเดินใกล้เลยนะระแวงมาก
อย่านะอย่า
ตอนนี้เหมือนสวยมากไงคนประกบเต็มเลยอะ <laughs> จริงไม่ใช่นะเขาไม่ได้ห่วง นานๆแอนจะได้มาเดินแบบหรือทำอะไรกับเขาสักทีจังหวะละครปิดกล้องพอดี
มีการส่งไปให้พี่ก้องดูบ้างยัง
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเนี่ย ของเก๊คงไม่เท่าไหร่ คงอยากเห็นของพี่แอนมากกว่า
ก็เดี๋ยวก็ก็ต้องโชว์นิดนึงแล้วก็ต้องพยายามบิ้วนิดนึงว่าเออนี่
บอกว่าอยากได้แบบนี้สักชุดหนึ่ง
ใช่อยากมีเป็นของตัวเองเงี้ย
สวยงามเลยค่ะเข้ากันเข้ากันกับสองสาวแบบนี้ เห็นทีหนุ่มเอหนุ่มก้องต้องมองมองหาไว้ให้บ้างแล้วใช่ไหมคะ คึกครื้นเพื่อนๆในวงการตบเท้ามาร่วมงานแน่นจริงๆสำหรับสาวเจนเจนสุดาที่เปิดช็อปร้านแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง งานนี้แก๊งนางฟ้านำทีมมาโดยสาวเจนี่ สาววุ้นเส้น นานาและแอนอลิชา ต่างมาร่วมงานกันแน่น แถมแอบแซวว่างานนี้ได้ไฮโซหนุ่มพอลช่วย organizer งานให้ทั้งหมดด้วยนะคะ
ใช่
คุณพอนี่นะคะ ช่วยจัดช่วยนะคะ ดูแลเรื่อง organizer ให้ด้วยนะคะ อันนั้นเป็นเป็นเหมือนเป็นพ่องานใหญ่ พูดสิพูดนี่พูดให้
ใช่ค่ะต้องให้เครดิตเขาหน่อยเนาะ
เออ
ค่ะเขาก็มาช่วยคือเจนเป็นคนที่เหมือนแบบ จัดแจงอะไรแล้วก็จะแบบคือเหมือนกลัวกลัวว่าคนจะไม่มากลัวแบบนักข่าวจะมาหรือเปล่าเพื่อนเราจะมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยช่วยจัดแจงให้
กลับมาจากทริปลันลาที่ญี่ปุ่นมาหมาดๆสาวโยยศวดีก็มีแอบอึ้งเมื่อแฟนหนุ่มที่คบกันมานานกว่าสามปีแยบว่าไม่อยากมีลูกบ้างหรอโดนถามแบบนี้โยว่าไงคะ
ล่าสุดที่ได้คุยกันตอนไปทริปทริปญี่ปุ่น โอ้เนี่ยแล้วว่าไอ้แบบพอเห็นเด็กไงเริ่มเข้าใกล้ชิดกับเอวี่เล่นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบโอ้แต่ถ้าจะมีลูกตอนสี่สิบมันจะช้าไปไหม เราก็ว่าผู้ชายไม่ช้าหรอกที่เห็นมาหกสิบยังมีได้อยู่เลยแต่ผู้หญิงไงมันลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคุยว่าเอ๊ะแล้วจะยังไงดีแต่ก็แบบเรื่องแต่งงานยังไม่ได้อยู่ในหัว
สาวยังไม่พร้อมมีลูกเช่นเดียวกับนางร้ายเนยโชติกาที่มีข่าวว่าแฟนหนุ่มนอกวงการได้ขอแต่งงานแต่ว่าตัวเองกลับปฏิเสธเอาซะดื้อๆเพราะอยากลุยเรื่องธุรกิจให้เต็มที่ก่อนจริงอะ
ยังค่ะยังไม่พร้อมแต่งยังทำงานอยู่เลยค่ะ ปีหน้ายังรับละครแบบแน่นอยู่เลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องต้องก็น่าจะยังไม่ใช่นะคะ ไหนจะเรื่องธุรกิจอีกอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง
เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับคอนเสิร์ต Glow in the Dark ที่ค่ายเพลง Jinny Record ขอเอาใจเด็กแนวจัดคอนเสิร์ตในรูปแบบปาร์ตี้เรืองแสงระยิบระยับด้วยแท่ง black light นับพันที่จัดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สตาร์ทเลยกับโชว์ของวง The Moose ที่เปิดมากับเพลงความจริงให้แฟนๆได้โยกย้าย ต่อมาถึงคราวของ The Years ที่ทำให้แฟนๆร้องตามกับเพลงคืนที่ฟ้าสว่างและโชว์ต่อให้แฟนๆได้ปลื้มใจส่งท้ายปี
พักแป๊บเดียว เดี๋ยวช่วงหน้ามีหนุ่มหล่อพาไปชวนชิมค่ะ อย่ามันนมอย่ามัน
ร่วมกระจายข่าวโดย ใหม่ ลอรีเอะ Super Gentle Plus
ไหนใครหิวบ้างคะก็หนุ่มเมาส์ บี โอ วาย เขาจะพาเราไปชิมราเมงกันค่ะ
ช่วงอร่อยน่าดู สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโอเฮิร์บชารสมะขามผสมไฟเบอร์ เห็นเป็นหนุ่มหน้าตาอินเตอร์แต่ก็ชอบไปสรรหาร้านอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นชิมอยู่ตลอดตลอดสำหรับหนุ่มเมาส์ วี โอ วาย ที่วันนี้จะพาแฟนๆดาวกระจายมาพิสูจน์ความอร่อยเด็ดที่ร้านทงจิกันราเมงซอยอารีแม่แต่จะมาชิมอย่างเดียวก็คงจะธรรมดาไปหนุ่มเมาส์ก็เลยขอบุกครัวทำเมนูเด็ดของร้านซะด้วยแม่เป๊ะอะ
ร้านนี้นะครับเพื่อนผมเนี่ยแนะนำมาครับว่าราเมงเนี่ยอร่อยมาก แล้วก็คนขายเจ้าของร้านยังใจดีอีกด้วย ส่วนเมนูเด็ดนะฮะของร้านนี้นั่นก็คือทงโคสึโชยุราเมงนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องเคี่ยวน้ำซุป เก้า ชั่วโมง ส่วนวันนี้ผมไม่ได้มากินอย่างเดียวนะฮะผมมาทำด้วยทำเองกินเองต้องอร่อยแน่นอนครับ มันอร่อยแบบนี้นี่เองนะฮะโอ้โห คือมันดีมากๆนะฮะได้มาลองทานเมนูใหม่ๆแบบนี้นะครับยิ่งได้ทานคู่กับเครื่องดื่มชารสมะขามผสมไฟเบอร์นะครับที่ให้รสชาติเปรี้ยวอมหวานทำให้มื้อนี้ของผมเนี่ยอร่อยโดนใจน่าดูครับตอนนี้ผมขอตัวทานก่อนนะครับ
อร่อยฟินขนาดนี้คราวหน้าอย่าลืมชวนหวานใจสาวสปอยมาด้วยกันนะ อุ๊ปส์
มาแล้วมาแล้วก็ช่วงเนี้ยดูกี่ทีก็บอกได้คำเดียวว่าเลิศอะ อะไรเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ขอพูดถึงข่าวฮอตฝุดๆของวงการบันเทิงที่มีการแฉผ่านโลกโซเชียลมีเดียจากกรณีข่าวแม่นางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดาขอฉะแฟนคลับและตามด่าหนุ่มหมากปรินหลังจากมีคนแคปภาพจับผิดว่าแม่สาวมิ้นใช้นามแฝงและทำไอจีลับเพื่อใช้ด่าหนุ่มหมากและเหตุการณ์นี้เลยมาพร้อมวลีเด็ดที่ว่าติงงิ้วจริงไม่จริงสาวมิ้นก็ตอบมาว่า
คือเดี๋ยวนี้โซเชียลอะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคือส่วนที่จริงอะไรคือส่วนที่ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแม่มิน่าเปลี่ยนหัว ไอ จี บ่อยอยู่แล้วถ้าถ้าเป็นแฟนคลับเลยก็จะเห็นแต่ว่าไอ้ที่เปลี่ยนมาเนี่ยมันเหมือนแบบ มันดันไปแบบตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบคือตัวมิ้นเองอะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสหรือไม่ไม่ได้มีอะไรติดใจกับทางฝั่งนั้นอยู่แล้วคืออะไรที่มันจบไปแล้วส่วนตัวมิ้นก็จบกันไปค่ะมิ้นคงไม่ว่างมานั่งสร้าง ไอ จี ปลอมมิ้นเอาเวลารักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็ทำงานดีกว่า
แล้วส่วนตัวเราเชื่อไหมคะว่าไอจีนั้นเป็นของคุณแม่จริง
ผมคงพูดไม่ได้เนาะก็ถ้า ถ้า ถ้ามันจริงก็ไม่เป็นไรถ้าไม่จริงก็ไม่เป็นไรเพราะว่า สำหรับผมอ่ะมันไม่ได้ติดอะไรแล้วจริงๆนะครับให้ตายเถอะ
อย่ามันนมอย่ามันโน
ท้องน้ำโมเวลา
อย่ามันนมอย่ามันโน
เก็บอาการบ้างนะ
อย่ามันนมอย่ามันโน
ท้องน้ำโมเวลาอย่ามาโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ
ถ้า ถ้ามันจริงก็ไม่เป็นไร
มิ้นคงไม่ว่างมานั่งสร้าง ไอ จี ปลอม
ถ้าไม่จริงก็ไม่เป็นไรเพราะว่า สำหรับผมอ่ะมันไม่ได้ติดอะไรแล้วจริงๆนะครับให้ตายเถอะ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากสยามสแควร์เครื่องประดับจากมิสพิตตี้และพรุ่งนี้กลับมาดูข่าวแซ่บๆที่นี่เวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ